สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาชมบ้านไม้โบราณนะครับ สไตล์ล้านนา เป็นบ้านเดี่ยวนะครับ2ชั้น ในพื้นที่ใช้สอย 320 ตารางเมตร เดี๋ยวเราวาร์ปเข้าไปในตัวที่ดินของบ้านกันเลยครับ และนี่ก็เป็นพื้นที่บริเวณด้านในบ้านนะครับ อยู่บนที่ดิน 186 ตารางวา เป็นบ้านไม้โบราณที่ยังสวยงามอยู่นะครับ สร้างขึ้นตั้งแต่ปี 2497 ครับ แล้วเราก็วาร์ปเข้าไปอีกรอบครับ และนี่ก็เป็นบริเวณด้านในตัวบ้านนะครับ บ้านหลังนี้ทำจากไม้สักแท้นะครับ 100% ทำให้ไม่มีปลวกเลย ถ้าหากคนที่สนใจนะครับ หลังจากซื้อบ้านหลังนี้ไปแล้ว ทางเจ้าของจะทำการจ้างบริษัททำความสะอาดเข้ามาช่วยเคลียร์ช่วยทำความสะอาดให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนชั้นล่างนะครับ แล้วเราก็จะเดินไปดูบริเวณด้านหลังนะครับของชั้นหนึ่งก็จะมาเจอห้องเก็บของ1ห้องนะครับและนี่ก็จะเป็นบริเวณครัวด้านหลังนะครับ มองออกไปก็จะเห็นสวนของบ้านหลังนี้ครับจากนั้นเราก็จะขึ้นบันไดไปดูบริเวณชั้น2กันนะครับและนี่ก็เป็นห้องนอนห้องที่2นะครับและเราก็จะมาดูบริเวณวิวหน้าบ้านนะครับ ก็จะเห็นซุ้มประตูและถนนหน้าบ้าน จากนั้นก็จะไปดูห้องนอนห้องที่ 3 ของบ้านหลังนี้นะครับ บ้านหลังนี้มีทั้งหมด 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะครับ ราคาขายอยู่ที่ 1.5 ล้านบาท ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่รายละเอียดด้านล่างได้เลยนะครับ หรือคอมเมนต์ได้สอบถามได้ แล้วผมจะมาตอบให้อีกทีนะครับ คลิปหน้าเราจะไปรีวิวที่ดินที่ไหน ไว้พบกันใหม่สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ